สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย InfoFace และ Garena เปิดตัวโครงการ Depa Game Accelerator Program Batch ทู สานต่อการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอุตสาหกรรมเกมไทยให้ได้มาตรฐานเทียบเคียงกับผู้ประกอบการระดับโลก ผ่านหลักสูตรฝึกอบรมใน สี่ หมวดเกมยอดนิยม พร้อมเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการแล้ววันนี้ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะประกาศผลผู้ได้รับคัดเลือกในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่เพจ Facebook Depa Game Accelerator Program
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยครับเราเห็นศักยภาพและการเติบโตของอุตสาหกรรมเกมนะครับทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่เราพร้อมจะสนับสนุนนะครับ ก็เราก็เลยมีการหารือกับพันธมิตรของเรานะครับแล้วก็ มีการ ระดมสมองกันมาว่ามันควรจะต้องมีโปรแกรมที่เอาไว้พัฒนาศักยภาพนะครับแล้วก็ทำให้เป็นเวทีที่เขาได้แสดงศักยภาพตัวนั้นออกมาให้เต็มที่ครับก็ไม่ว่าจะนักลงทุนกับกับ ผู้เล่นหรือว่ากับอุตสาหกรรมโดยรวมเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับของความสามารถอุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยต่อไปครับ ความพิเศษของโครงการนี้ครับจริงๆเรารวมเอาผู้เล่น นะครับในอุตสาหกรรมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ทั้งภูมิภาคและทั้งโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนี้ครับเห็นรายชื่อจากพันธมิตรของเราที่มีอยู่นะครับแล้วก็ที่จริงจะไม่อยู่ใน list ของพันธมิตรด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ารายชื่อ connection ของแต่ละแต่ละพันธมิตรที่มีมาเนี่ยมันก็จะมีมากกว่านี้เยอะนะครับก็จะเห็นว่า เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับน้องๆที่จะเข้ามาร่วมโปรแกรมกับเรานะครับว่าถ้าท่านมีความความฝันนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความสามารถเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connection นะครับความสัมพันธ์แล้วก็โอกาสต่างๆที่จะมีมาในอนาคตครับ
ครับก็สำหรับ Garena เองนะครับที่เราเอ่อเรียกว่าทำธุรกิจนะครับทางด้านเกมแล้วก็ e-sport มาอย่างยาวนานในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในการเอ่ออยู่ที่อยู่ในอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับก็เราก็เชื่อว่าความเชี่ยวชาญตรงนี้เราสามารถนำมาสร้างเป็นคลาสเรียนพิเศษนะครับที่จะมาช่วยสอนผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับรวมถึงคนที่สนใจตรงนี้ในด้านของการบริหารธุรกิจเกมนะครับการทำการตลาดเกมนะครับในประเทศไทยแล้วก็รวมถึงการที่จะไปต่อในระดับโลกด้วยครับ สำหรับโครงการนี้จริงๆผมว่าในเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากเราเห็นเราอยู่มานานเนี่ยเราเห็นการพัฒนาของอุตสาหกรรมมาตลอดนะครับก็เห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมนะฮะแต่ว่าในแง่ของคนที่มาเป็นผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่เป็นนักพัฒนาเกมจริงๆนะในประเทศไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับงั้นผมหวังว่า โครงการนี้เองเนี่ยน่าจะจุดประกายนะครับให้คนที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเกมหรือว่านักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสนใจนะครับและเชื่อมั่นนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เพื่อเข้าสู่ธุรกิจเกมทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในระดับโลกด้วยครับ
อ๋อครับก็เอ่อทางสมาคมเองนะครับ ที จี เอ ก็มีพันธกิจในเรื่องของการสนับสนุนให้เอ่อผู้พัฒนาเกมในประเทศไทยเนี่ยได้นำเกมของตัวเองไปสู่ตลาดโลกอยู่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเราโดยตรงที่จะ เอ่อที่จะ make sure ว่าทุกคนอะได้รับการสนับสนุน แล้วก็ได้รับโอกาสที่ จะช่วยให้อุตสาหกรรมในประเทศไทยเจริญเติบโตไปได้ครับ
อย่างเรามองภาพรวมในอุตสาหกรรมอีสปอร์ตยังไงบ้างคะ
e-sport อ๋อครับก็เอ่อ ส่วนมากเนี่ยเกมที่ผลิตในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับยังยังใช้เป็น e-sport ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมเรายังจะเป็นจะต้องเจริญเติบโตกันต่อเนาะมีทีมพัฒนาที่ใหญ่ขึ้น มีทีมเอ่อ run อะไรนะ run event นะครับ run เอ่อ คอนเทนต์เนาะที่ที่เร็วกว่านี้นะครับ e-sport เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ แรงงาน แล้วก็ใช้ความสามารถของบุคลากรเยอะมากในการที่จะทำให้เกมเกมหนึ่งเป็น e-sport ขึ้นมา ผมก็หวังว่าสมาคมเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมที่จะผลักดันให้มี developer ที่มีศักยภาพระดับนั้นอยู่ในประเทศไทยขึ้นมาครับผม
ครับก็ จริงๆถึงน้องๆนะครับที่มีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทยในอนาคตนะครับก็ ถ้ามีความคิดมีความฝันนะครับมีความตั้งใจแล้วเนี่ย พวกเรานะครับทางดีป้าพร้อมกับพันธมิตรเช่น Garena ที จี เอ แล้วก็ Infofed เนี่ยพร้อมที่จะเป็น แรงกำลังขับเคลื่อนนะครับที่จะทำให้ทุกคนสามารถดึงศักยภาพมาใช้อย่างเต็มที่นะครับโครงการดังกล่าวเนี่ยจะมีการทั้งอบรมนะครับมีการทั้งให้ case study มีทั้งให้ความรู้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติมเพื่อจะทำให้ทุกท่านพร้อมในการที่จะไป แย่งชิงนะครับเวทีในตลาดโลกเป็น หลักนะครับเป็นกำลังสำคัญของอุตสาหกรรมเกมไทยต่อไปในอนาคตครับ